คนที่เกลียดคนอื่นเพราะขาดความเมตตา ความเกลียดนั้นเป็นภัยไหม เป็น เพราะมันทำให้เรามีความเร่าร้อนเกิดขึ้นในใจ พระอริยะท่านจะเห็นว่าสิ่งนี้เป็นโทษ ท่านจะพยายามหนีจากโทษนั้น อุบายของพระพุทธองค์คืออะไร ให้มีเมตตา ฝึกเมตตา คนที่จะเกลียดกันคือมาจากความอิจฉาริษยา จากความไม่พอใจกัน ความโกรธกัน คำว่าเมตตาที่แท้จริงคือการให้อภัย ให้อภัยตนเอง ให้อภัยผู้อื่น และที่สำคัญคือไม่ทำสิ่งนั้นอีก ฝึกยินดีกับคนอื่นบ้างอ่ะ อย่าไปอิจฉาเขา ฝึกชมคนอื่น จงชื่นชมในพฤติกรรมหรือการกระทำอันเป็นประโยชน์ของเขา แม้แต่เพียงเป็นเล็กน้อย บางอย่างสิ่งที่เขาทำเราเห็นว่าเป็นเล็กน้อย มันอาจจะยิ่งใหญ่สำหรับเขาก็ได้ อย่างเช่นว่าคนที่ไม่เคยทำอะไรที่เป็นประโยชน์มาเลย เขาได้ยกปูนสักถังหนึ่งเนี่ย ช่วยคนอื่นเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าใจเขาเนี่ยโอ้ยมันอิ่ม